สวัสดีครับอาจารย์ประกาย ณ สงขลาครับนายกสมาคมโหราศาสตร์สากล ผู้อำนวยการโรงเรียนเทพนพรัตน์วิทยาคมครับวันนี้นะครับรายการพลังปาฏิหาริย์เราจะมาพูดถึงเรื่องของปีนักษัตริย์แต่ละคนแต่ละท่านนะครับปีนักษัตริย์ของคนเราที่อยู่ในบ้านแต่ละหลังมีความสำคัญมากน้อยอย่างไรตามหลักชัยภูมิศาสตร์นั้นนะครับเราต้องมาพูดถึงว่าความเป็นอยู่ของแต่ละคนครั้งก่อนเรามาพูดถึงเรื่องของวันต่างๆในวันทั้งเจ็ดนะครับของแต่ละท่านและทิศที่เสีย ครั้งนี้ครับเราจะมาพูดถึงทิศที่เสียของปีนักษัตริย์ตามหลักชัยภูมิศาสตร์ความเป็นอยู่รูปแบบของการดำเนินชีวิตเรายึดหลักของทิศจากวันเกิดเดือนเกิดและปีเกิดตามหลักชัยภูมิศาสตร์นั้นหากความเป็นอยู่ของเราไม่ว่าเราเองจะมีความขยันหมั่นเพียรเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากสักขนาดไหนก็ตามครับสิ่งหนึ่งต้องให้รู้ด้วยว่าปีนักษัตริย์ที่เราเกิดนั้นกับทิศของที่อยู่อาศัยส่งเสริมหรือไม่ส่งเสริมอย่างไรอันนั้นมีความสำคัญครับเราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าความเป็นอยู่ของคนเราแต่ละคนเนี่ยถึงจะไม่เท่ากันแต่การดำเนินชีวิตของคนเราก็สามารถที่จะต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟัน ต่อสู้ให้พบกับความชนะดิ้นรนฝ่าฟันทุกอย่างให้ได้รับความสำเร็จในชีวิตอันนั้นก็จริงอยู่ครับ เพราะฉะนั้นความขยันเท่านั้นเองที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จของแต่ละคนแต่นี่แหละครับท่านผู้ชมถ้าเรามาพูดถึงปีนักษัตริย์เกิดของเรากับที่อยู่อาศัยของบ้านบ้านของที่อยู่อาศัยของเราแต่ละคนถูกโฉลกหรือไม่อันนั้นคือความสำคัญที่สุดนะครับเชกเช่นเดียวกันครับที่ทำงานบางคนเนี่ยมีความขยันเอาจริงเอาจังนะครับขยันงานหรือทำธุรกิจตั้งใจให้มันมีความสำเร็จละแต่ความสำเร็จหรือที่มันจะเกิดขึ้นกับให้เรานั้นจะได้สักแค่ไหนเราต้องคำนึงถึงทิศที่อยู่อาศัยทิศของที่เราทำงานเพราะฉะนั้นปีนักษัตริย์เป็นความสำคัญที่สุดครับเรามาเริ่มตั้งแต่คนเกิดปีชวด คนเกิดปีชวดครับไม่ว่าคุณเองจะหันบ้านไปทางทิศไหนก็ตามทิศที่ควรระวังนะครับสำหรับคนเกิดปีชวดคือทิศเหนือครับเพราะฉะนั้นทิศเหนือเป็นทิศที่เสียหากใครที่เกิดปีชวดอยู่บ้านที่หันไปทางทิศเหนือเราต้องต่อสู้เราต้องฝ่าฟันหนักเหนื่อยทีเดียวอาจจะรับความสำเร็จค่อนข้างช้าทำงานหนักมากกว่าคนอื่นเพราะทิศเหนือเป็นทิศเสียสำหรับคนเกิดปีชวด เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เกิดปีชวดหากบ้านหันไปทางทิศเหนืออันนี้ต้องระวังนะครับเพราะคุณเองจะพบกับเรื่องราวต่างๆที่ต้องขัดใจไม่ได้ดังใจฝ่าฟันต่อสู้ไปก็หาความชนะหรือความสำเร็จนั้นได้ยากมากหรือเหนื่อยมากกว่าคนอื่นนั่นเองครับต่อมานะครับคนเกิดปีฉลูครับคนเกิดปีฉลูสิ่งที่ต้องระวังนะครับถ้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีปัญหาขัดแย้งกับคนรัก มีปัญหาขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรือคิดเห็นทำอะไรไม่ตรงกันความคิดอาจจะไปคนละแบบอย่างความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนั้นก่อเกิดความขัดแย้งกันกับผู้อยู่อาศัยร่วมกัน เพราะฉะนั้นคนที่เกิดปีฉลูหากบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั้นระวังที่สุดครับความขัดแย้งความไม่กลมเกลียวความไม่ลงตัวคิดเห็นไปคนละอย่างทำอะไรไปกันคนละเรื่องและก่อเกิดความผิดพลาดหันหลังให้กันในที่สุดนะครับต่อมาครับท่านที่เกิดปีขาน นะครับ ท่านที่เกิดปีขานเนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้นะครับ ปัญหาเรื่องงานครับการทำงานอาจจะไม่ได้ดั่งใจหรือออกไปทำงานแล้วคุณคิดว่าคุณขยันหมั่นเพียรสักขนาดไหนแต่การที่จะก้าวหน้ากับเรื่องงานผู้ใหญ่จะส่งเสริมสนับสนุนหรือการงานที่ทำแล้วมันสำเร็จนั้นค่อนข้างยากมากหากคนที่เกิดปีขานบ้านหันไปทางทิศตะวันออก เพราะทิศตะวันออกทำให้ขัดเกี่ยวกับเรื่องการงานหน้าที่กว่าจะได้หรือจุดยืนในชีวิตกว่าจะสำเร็จการทำงานทำมาหากิน นะครับมันไม่เป็นไปตามที่คิดมันไม่ได้ตามที่ตั้งใจนะครับนั้นต้องระวังสำหรับคนเกิดปีขานที่บ้านหันไปทางทิศตะวันออกนะครับเพราะมีแต่ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานมากมายทีเดียวเปลี่ยนงานบ่อยหรืองานที่ทำไม่ได้ดั่งใจหรืองานที่ทำนั้นไม่เป็นไปตามที่คิดนะครับนั่นเกี่ยวกับเรื่องงานของคนเกิดปีขานที่บ้านหันไปทางทิศตะวันออกครับส่วนท่านที่เกิดปีเถาะครับ ปีเถาะเนี่ย ที่ต้องระวังที่สุดคือทิศตะวันออกเฉียงใต้เพราะทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่ทำลายสำหรับคนเกิดปีเถาะเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์หามาได้ตั้งใจว่าจะได้รับความสำเร็จตั้งใจว่าสร้างฐานะให้เกิดความก้าวหน้าตั้งใจว่าจะทำให้ชีวิตมีอะไรดีๆเกิดขึ้นก็เกิดความผิดพลาดได้นะครับเพราะคนที่เกิดปีเถาะต้องระวังที่สุดคือทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่เสียและค่อนข้างหนักทีเดียวเพราะฉะนั้นเงินทองหามาได้เก็บหอมรอมริบได้ได้สักก้อนหนึ่งกะว่าได้สักเต็มจำนวนขนาดไหนมันต้องมีการพังทลายไปก่อนหรือโอกาสที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จขณะที่เราเองเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟันได้เงินมาได้ทรัพย์สินมาเราก็ตั้งต้นตั้งตัวได้ค่อนข้างช้าต้องระวังที่สุดนะครับสำหรับปีเถาะที่บ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับต่อมาครับคนเกิดปีมะโรง คนเกิดปีมะโรงเนี่ยปีมะโรงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นทิศที่ส่งเสริมในเกือบทุกทิศแต่ทิศที่มันค่อนข้าง ต้องระวังที่สุดคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ เพราะคนเกิดปีมะโรงทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเสียรู้นะครับใจอ่อนเกินไปยอมคนง่ายทั้งๆที่เป็นคนเข้มแข็งคนแกร่งเป็นนักสู้นักฝ่าฟันแต่นั่นแหละครับจะพ่ายแพ้คนที่พูดดีคุยดีเจรจาดีไปเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์ให้เขาเสียรู้เสียรู้เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่เห็นใจคนอื่นนั่นเองครับยื่นมือเข้าไปช่วยใครก็ไม่ได้ดั่งใจช่วยใครไปก็เขาไม่เห็นคุณค่าเหมือนปิดทองหลังพระเพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะโรงทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศที่ไม่ดีนักนะครับเพราะฉะนั้นหากซื้อบ้านอย่าซื้อไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เด็ดขาดมีโอกาสเสียหายและในสุดจะน้อยใจเอาได้ครับ ต่อมาครับคนเกิดปีมะเสง คนเกิดปีมะเสงเนี่ยที่ต้องระวังคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เพราะคนเกิดปีมะเสงนะครับเขาบอกว่าผู้ใหญ่ก็ไม่เมตตากว่าจะเมตตาต้องดูจากผลงานที่เราทำเราต้องตั้งใจทำกันจริงๆเราต้องต่อสู้กันจริงๆนะครับเพราะปีมะเสงเนี่ยเป็นปีที่ต้องฝ่าฟันทะเยอทะยานด้วยตัวเองหาคนมาช่วยค่อนข้างยากหาแบล็คที่ดีค่อนข้างจะไม่เจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดปีมะเสงช่วยใครสักขนาดไหนก็ตามอย่าหวังครับว่าเขาจะกลับมาช่วยเราได้ง่ายๆเพราะคนเกิดปีมะเสงเนี่ยทำคุณบูชาโทษขนาดทำดีสักแค่ไหนก็มีคนหาว่ายังทำไม่ดีนั่นเองหรือช่วยใครเขาก็หาว่าเราอาจจะไปก้าวก่ายเขาด้วยซ้ำไปสำหรับคนเกิดปีมะเสงที่หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือต้องระวังให้มากนะครับและมีโอกาสขายบ้านย้ายบ้านย้ายที่อยู่ได้ง่ายๆนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับคนเกิดปีมะเสงที่หันบ้านไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นเองครับต่อมาครับคนเกิดปีมะเมียคนเกิดปีมะเมียต้องระวังทิศใต้เพราะคนเกิดปีมะเมียเนี่ย ทำงานที่ไหนก็พบกับความพ่ายแพ้หรือลงทุนสักขนาดไหนก็ไม่ได้ดั่งใจนะครับจะต้องทดลองผิดทดลองถูกกว่าจะได้มีดี จะตั้งต้นได้ในชีวิตจะตั้งหลักได้จริงๆก็ห้าสิบกว่าไปแล้วต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ปีมะเมียเนี่ยเป็นปีที่นักต่อสู้เป็นปีที่ทำให้คนอื่นรวยหากไปช่วยคนอื่นทำงานให้คนอื่นให้คนประสบความสำเร็จไม่ยากแต่ตัวเองจะประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างยากมากเป็นนักธุรกิจก็มีโอกาสล้มละลายเพราะฉะนั้นต้องระวังที่สุดคนเกิดปีมะเมียที่บ้านหันไปทางทิศใต้จะดีก็ไม่ดีสักทีเดียวจะได้ก็ไม่ถึงได้นะครับได้นิดๆหน่อยๆครึ่งๆกลางๆพอเริ่มจะได้พอเริ่มจะตั้งหลักตั้งไข่เอาละเดี๋ยวต้องมีมรสุมชีวิตเกิดขึ้นอีกเพราะต้องระวังนะครับคนเกิดปีมะเมียที่บ้านหันไปทางทิศใต้มีแต่เรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นทำให้เจ้าตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจมากทีเดียวครับ ต่อมานะครับปีมะแม่คนเกิดปีมะแม่นะครับโชคดีครับต้องบอกว่าโชคดีทีเดียวที่คุณเองจะได้ทำอะไรได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่ต้องระวังใครหันไปทางทิศเหนือสำหรับปีมะแม่นะครับคนจะเข้ามาแทงข้างหลัง หรือมีคนมาให้ร้ายเลื่อยขาเก้าอี้ไม่ว่าคุณเองจะฝ่าฟันตั้งใจทำให้มันดีสักขนาดไหนก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นจากเรื่องไม่เป็นเรื่องและทำให้ตัวเองต้องรู้สึกน้อยใจในวาสนาทำให้ตัวเองรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดและในสุดย่อท้อไปเองเพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะแม่ที่บ้านหันไปทางทิศเหนือต้องระวังที่สุดครับเก็บเงินก็ค่อนข้างยากเก็บก็ไม่ค่อยได้กว่าจะได้มาก็มีคนมาหยิบมายืมต้องมีโอกาสเสียไปกับคนนู้นคนนี้จนทำให้ตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจครับ ต่อมาครับคนเกิดปีวอกคนเกิดปีวอกเนี่ยต้องระวังทิศเหนือเขาบอกว่าหนักใจแค่ไหนอดทนทำไปแต่ถ้าบ้านหันไปทางทิศเหนือถ้าไม่ย้ายถ้าไม่เปลี่ยน คุณเองจะมีเรื่องน้อยใจทั้งชีวิตและทำให้ตัวเองทุกข์ใจหนักใจหดหู่เสียอกเสียใจกับคนที่ตัวเองเข้าไปช่วยยื่นมือเข้าไปทำนะครับเพราะคนเกิดปีวอกต้องระวังทิศเหนือที่สุด ต่อมาคนเกิดปีลากาครับคนเกิดปีลากาเนี่ยอยู่ที่ไหนไม่อดอยาก ไม่ว่าจะลำบากแสนเข็ญไม่ว่าจะดิ้นรนมาจากสักขนาดไหนเกิดในตระกูลรวยก็มีโอกาสได้ดีเกิดในตระกูลที่ยากไร้คนจนก็มีโอกาสสำเร็จเช่นกันนะครับแต่ใครเกิดปีละกาถ้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือย้ายเถอะครับเพราะจะทำให้คุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าคนนายคนได้ยากมากเพราะคนเกิดปีละกาถ้าบ้านคุณหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอดเลยครับแย่เลยครับมีแต่หดหู่มีแต่ความหนักอกหนักใจมีแต่ความเสียหายและทำให้ตัวเองต้องพ่ายแพ้ต่อวาสนาและบางครั้งทำให้ตัวเองรู้สึกย่ำแย่ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคนเกิดปีระกาถ้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไม่รู้จักปรับหรือเปลี่ยนหนักนะครับ ต่อมาครับคนเกิดปีจอคนเกิดปีจอครับระวังเรื่องสุขภาพเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์ไปกับสุขภาพคนใกล้ตัวระวังการเข้าใจผิดจากคนรอบตัวและรอบข้างระวังผู้ใหญ่เข้าใจผิดหาว่าคุณเองเนี่ยไม่เอาจริงเอาจังเพราะคนเกิดปีจอถ้าหันบ้านทางทิศตะวันออกนั้นเหนื่อยหนักนะครับระวัง บ้านที่หันไปทางทิศตะวันออกสำหรับคนเกิดปีจอ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงคุณเองนี่แหละครับที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกเบื่อหน่ายกับการดำเนินชีวิตทีเดียวครับ ต่อมาครับคนเกิดปีกุลคนเกิดปีกุลต้องระวังบ้านที่หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เพราะคนเกิดปีกุลเนี่ยมีโอกาสรวยมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมีโอกาสได้เป็นเจ้านายแต่ถ้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วมีแต่ความสูญเสียความเดือดร้อนมีแต่เรื่องหนักอกหนักใจเรื่องไม่สบายใจเพราะบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของคนเกิดปีกุลนั้นเป็นทิศที่ย่ำแย่เป็นทิศที่เสียหายเป็นทิศที่เดือดร้อนหากคุณเองไม่รู้จักเปลี่ยนนะครับยังอยู่ในที่เดิมๆคนเกิดปีกุลยังอยู่ในที่ทิศตะวันออกเฉียงใต้เหนื่อยหนักทีเดียวครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับทั้งสิบสองนักกษัตริย์ที่พูดถึงนี้ ถามว่าถ้าเกิดเราจะปรับเปลี่ยนล่ะในเมื่อเราหันบ้านไปทางทิศที่ไม่ดีไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ย้ายไม่ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่ได้ซื้อใหม่ไม่ได้อยู่ที่ใหม่แต่ทิศนั้นมันเสียหายทำอย่างไรเอาล่ะครับคุณเขียนวันเดือนปีเกิดตัวเองนะครับและอธิษฐานให้ดีติดทิศที่หันไปทางหน้าบ้านครับ เขียนวันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุลแล้วติดทิศที่หันไปทางหน้าบ้านนะครับอธิษฐานให้ดี และหากได้รับความสำเร็จได้รับความก้าวหน้าได้รับความตามที่ตัวเองปรารถนาแล้วค่อยโยกย้ายเปลี่ยนแปลงครับเพราะฉะนั้นการที่เราเองหันไปทางทิศที่ดีจะทำให้ตัวเองมีความร่ำรวยมีความสำเร็จมีชัยชนะนะครับเขาบอกว่าตกในทิศที่เป็นขุมทรัพย์ตกในทิศที่เป็นความเจริญงอกงามตกในทิศที่มีความรุ่งเรืองกับชีวิตทำอะไรก็จะดีมีความสุขมีคนส่งเสริมสนับสนุนแต่ถ้าหันไปทางทิศที่เสื่อมสลายทรุดโทรมสูญสิ้นล่มสลายทิศเหล่านี้ครับตามหลักชัยภูมิศาสตร์บอกต้องเปลี่ยนต้องย้ายเท่านั้นครับ